ไปเลาะอีกก่อน เซาลมละ มีแต่แดดบัดนี้ ย่างตากแดด หนาวแต่เช้าหลายกะบ่ได้ออกกำลังกายเนาะ ได้อยู่แต่หม่องเดียว ก็เลยอยากออกแหน่จักนิดหนึ่ง เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งจั่งสิไปบัดนี้ ลอดเอา <laughs> ลอดเอา พ่อบอกให้ลอด ว่าแต่สิบ่ได้ เข้ามาได้เสย แต่ก็ต้องระวังเติบ <laughs> ย้านหลังถืกกับลวด จากที่ป้องกันงัว มันก็สิได้กลายเป็นป้องกันคนเข้า <laughs> ลอดก็ยากเติบอยู่ดอก คนก็แฮ่งแข้งขาบ่ค่อยดีเนาะ <laughs> บางเทื่อก็สิลอดอยู่แบบนี้ล่ะ บางเทื่อก็หงายหลัง ลอดยากแหน่นิดหนึ่ง หว่างหั้นก็มีงัวลักออกจากบริเวณอีกละตัวหนึ่ง เพราะเพิ่นลืมต่อสายหน้าเถียง มันก็เลยออกได้ แม่กับพ่อเพิ่นก็คิดว่า หรือไฟมันไปบ่ถึงบ่วะ เพิ่นว่า แต่แท้ไปเบิ่งอยู่หน้าเถียงมันบ่แม่นติล่ะ มันกลายเป็นเพิ่นลืม มื้อนี้ก็ตากแดดแหน่ ให้มันสร้างเสริมวิตามินซีให้คน ลมก็เริ่มมาแล้วคือกัน นั่น นั่น สงสัยถืกใจบ่จักคือ ย่างไปหาอีกละ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิออกไปได้คือเก่าแล้วเนาะ หรือจั่งใด เออ ย่างไปก่อนหมู่เลยบัดนี้ หาหม่องไปแล้วบัดนี้ มันบ่คือเก่าแล้วเด้อ จันเอ้ยจัน <laughs> <laughs> พู้น ย่างไปแบบที่ว่าบ่หันหลังเลย มันย่างไปแบบมั่นใจแฮง ก๋วยเตี๋ยว คือบ่ย่างไปนำเอื้อยมาล่ะ เฮ้อ มายืนหยังนี่ <laughs> อยากออกไปอยู่ <laughs> หาหม่องแล้วเด้บัดนี้ หาหม่องแล้ว หาหม่องสิถืกซดแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็คืออยู่ซื่อๆ แล้วบัดนี้ ซ้อมหยังอยู่วะ ยังสำรวจ ซ้อมหยังอยู่ <laughs> สงสัยบ่เห็นหมู่มา <laughs> พู้น ย่างหลบแล้วบัดนี้ เลาะบ่ <laughs> เบิ่งหน้ามัน <laughs> โอ้ สีดีคักแหม โอ้ งาม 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 งามเนาะ สีโตมึงเนาะ <laughs> อย่าเด้ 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 โอ้ย แดงคือกันอยู่ตั๋ว พู้น เบิ่งแหน่ หม่องที่มันออกไป <laughs> หญ้างามแฮง หม่องที่มันออกไป <laughs> จอบหยังน้อบัดนี้ พ่อเพิ่นตอกหลักเพิ่มบ่จักคือ มันยังบ่ทันได้พอ ได้ โอ้ เออ ลวดมันหย่อน <laughs> ว่าแต่สิเว้าผิด มือก็สั่นๆ คือเก่านั่นล่ะจ้ะ คนเก่าบ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยนจักอย่าง สั่นคือเก่าพร้อม ไม้ไผ่กะเพื่อสิหามาได้เนาะ เพื่อสิได้ขุดใส่หลักเพิ่ม พู้น ได้เฮ็ดใหม่เลย เสริมตัวเก่า ตกก็มี โอ้ย กะส่ำนี่ล่ะเขา ออกจาก แม่ ไปไสน้อ แม่เสีย ย่างฮอดเถียงแล้วบ่จัก ไปหาแม่ก่อนคราวหนึ่ง ลาวออกไปเทื่อสอง เอาออก โอ้ เอาเข้ามาแบบง่ายๆ เลยจ้ะบัดนี้ <laughs> เป็นระเบียบคักบัดนี้ ถืกบังคับให้เข้าติล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ออกไปกินทางนอกเนาะ ให้อยู่แต่ทางใน เพราะว่าทางนอกมียาง ก็เลยย้านไปกัดใบยาง ใบยางก็แฮ่งดกอยู่ ต้นยางก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ซ้ำ ถ้าสิปล่อยงัวไปก็บ่ได้ ย้านต้นยางบ่ใหญ่ง่าย ก็เลยต้องให้มันอยู่กับที่ก่อน ต้นยางใหญ่พู้นล่ะจั่งสิได้ปล่อย ก็อีกบ่โดนดอก ปีแต่ละปีมันไปเร็วเร็ว ขนาด <laughs> คนยังใหญ่เร็วเนาะ ต้นยางสิบ่ใหญ่ได้จั่งใด มาฮอดฮ่มล่ะ เบิ่งงัวกินหญ้าคือเก่า ย่างเลาะแถวนี้ก่อน ขยับเขยื้อนก็ยากนิดนึงอยู่ตอนนี้ ก็จักเป็นหยังดอก ทางก็บ่เรียบ มีแต่หลุม <laughs> มือก็สั่นๆ จับสองข้างก็ยังบ่ได้ พู้น เงยหน้าล่ะ สงสัยกำลังอาลัยอาวรณ์กับหญ้าอยู่ทางนอก บ่จักคือ จั่งบ่กินหญ้าเลย ตั้งแต่พ่อไล่มากะบ่ก้มกินหญ้าแม้แต่เส้นเดียว มีแต่หมาล่ากิน พู้น เงยหน้าเบิดทุกโต สงสัยอิ่มแฮงแล้วบ่จักคือ สามโตนี่ บ่กินหญ้าเลยตอนนี้ มีแต่อั่งทองนี่ล่ะ กินดีอยู่ หมู่เซาแต่หั้นบ่เซาง่ายๆ กินหลายหลาย สงสัยบำรุงเจ้าของอยู่บ่จักคือ พู้น บ่ให้ย่องเลย <laughs> กินหญ้าน้อยคัก แนมหาแต่หญ้าแถวต้นยาง ย้านบ่ได้กินบ่จักคือ สงสัยกำลังคิดอยู่ โอ้ย เสียดายเด้ อาจสิเป็นได้ สงสัยเสียดายหญ้าอยู่ทางนอก นั่น ย่างมาอีกละ ย่างมาให้เอื้อยซนติ หรือจั่งใด <laughs> อย่าเข้าไปใกล้มันเด้นั่น มันสิซนเด้ อย่าซนเด้ อยู่นำกันดีๆ ตั๊ว คอกเดียวกันอย่าซนกัน พู้น บ่คือหมาล่ากับก๋วยเตี๋ยวเลย หมาล่ากับก๋วยเตี๋ยว กินหญ้าดีกว่าหมู่ <laughs> บ่เงยง่ายๆ กินหญ้าอย่างเดียว คักมื้อนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาสั่น คันมือสั่นนี่ก็เฮ็ดหยังก็ยากเนาะ อย่าซนกัน หมอนี่ โอ้ เฮ็ดจั่งมาซน ฮู้อยู่อันดอกว่าดากมันเป็นตาซนนะ อีอันนี้ โอ้ จั่งใดน้อ ไป โอ้ เกินไปดอกเว้ย ทางบ่อึดบ่อยาก หาอันย่างมาแต่อันหม่องคนยืน ละเงิดมึงอีหลี งัวกะอยากให้แต่คนด่าคนไล่ หม่องย่างก็บ่อึดบ่อยากเนาะ <laughs> คนก็คือกัน หม่องยืนบ่อึดบ่อยาก มายืนอยู่ทางหน้างัว มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ ว่าสิได้มาถ่ายดีๆ ดันถืกงัวชน <laughs> แต่หั้นมันชนบ่แฮงดอก สงสัยมันสิบอกให้หลีก บ่จักสิย่าง <laughs> สงสัยสิเป็นจั่งซั้นล่ะ บ๊ายบายจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มือก็สั่นสั่น